ครับคุณผู้ชมครับและอีกตัวหนึ่งนะครับที่เปิดตัวในงานวันนี้ก็คือ Sony Xperia XA1 ตัวนี้ที่เป็น Ultra นั่นเองครับสิ่งที่แตกต่างจากตัว XA1 นะครับก็คือหน้าจอนะครับตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาเป็น 6 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นนะครับถึง 2,700 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็กล้องหน้าของเขาเนี่ยอัพขึ้นมาเป็น 16 ล้านพิกเซล f อยู่ที่ 2.0 ครับตัวนี้สวยงามมากๆราคาก็เปิดตัวมาสวยจริงๆนะครับ 13,990 บาททีเด็ดจริงๆสำหรับคนที่ชื่นชอบและรอตัวนี้อยู่กับ XA1 Ultra ครับ
หลังจากประสบความสำเร็จนะครับสำหรับตัว XA1 วันนี้ XA1 Ultra ออกมาเรียบร้อยครับ คนที่ชื่นชอบหน้าจอขนาด 6 นิ้วเป็นแบบ Full HD ขอบบางเฉียบตัวนี้นะครับด้านบนด้านล่างเว้นว่างไว้สำหรับเอกลักษณ์ของ Sony ต้องชื่นชอบตัวนี้อย่างแน่นอนครับ USB เป็น Type C นะครับ RAM 4 GB ROM อยู่ที่ 64 GB ครับกล้องหลัง 23 ล้านพิกเซลนะครับ เรียกได้ว่ายกเอาตัว Z5 มากันเลยทีเดียว และกล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล f 2.0 ทั้งคู่เลยนะครับ จุดเด่นจริงๆนะครับสำหรับเรื่องของกล้องและดีไซน์ที่สวยงามจริง พอขยับมาจากตัว XA1 เป็น Ultra เท่านั้นเองนะครับ มือถือตัวนี้เป็นมือถือที่ดูและสวยงามมากๆทีเดียว และราคาที่เปิดมา 13,990 บาท เป็นราคาที่สามารถที่จะเอื้อมและจับต้องได้นะครับ พร้อมชนทุกๆแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับหนูกัดเรียบร้อยครับ ลองดูภาพตัวอย่างนะครับ ซึ่งผมถ่ายในงานวันนี้นะครับ นี่คือกล้องหน้าของมือถือตัว XA1 Ultra ตัวนี้นะครับ ผมเห็นแล้วเนี่ยชื่นชมและก็เรียกว่าสวยงามกันทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ส่งบลูทูธเข้ามาที่เครื่องหลักของผมนั่นเองครับ ในงานวันนี้นี่นะครับจริงๆ XA1 Ultra นี่เขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะมากนักนะครับ แต่ผมมองว่าตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวที่ขายดีนะครับ แล้วก็น่าจะทำตลาดได้ดีเรื่องดีไซน์ที่สวยงาม แล้วก็หน้าจอที่ขอบข้างๆเนี่ยมันบางจริงนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะวางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ รอติดตามการรีวิวแบบเต็มๆนะครับ จากทาง Bump Up IT ได้อย่างแน่นอนนะครับแหมในงานวันนี้ก็มีแจกโทรศัพท์มือถือทั้ง 2 รุ่นนี้ด้วยนะครับ เสียดายผมไม่ได้ร่วมสนุกนะครับ ก็เอาให้คนที่ โชคดีไปแล้วกันเนาะโดยความจำในตัวเครื่อง 64 กิกนะครับแหมใช้ไปแค่ประมาณ 13 กิกเท่านั้นเองครับ รอติดตามชมรีวิวกันได้เลยครับ จาก Bump Up IT จ้า